อันนี้มันบ้าหรือเปล่าวะ
เฮ้ย มึงทำอะไรของมึงอะเดินดีๆไม่เป็นหรือไง เห็นไหมว่าทำพี่ชายกูตกใจหมดแล้วเนี่ย มองอะไรวะ มึงคิดว่าพี่ชายกูจะกลัวมึงใช่ไหม แน่จริงก็เข้ามาสิ เข้ามาเลย
เออเออพัดเออพี่ว่า ไม่เป็นไรดีกว่า
ทำไมเขาต่อยพี่อ่ะ
มึงยังมีหน้ามาถามกูอีกเหรอ
เฮ้ย มองอะไรวะ คิดว่าพี่กูกลัวมึงงั้นเหรอ จะบอกอะไรให้นะ เมื่อกี้อ่ะ พี่กูแค่อ่อยให้มึงแค่นั้นแหละเว้ย ทำไมเขาถึงต่อยพี่อีกแล้วอ่ะ
ต่อไปอ่ะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพูดนะผูกปากไว้แหละดีแล้ว
เออเออ งั้นเดี๋ยวหนูไปรับเพื่อนที่หน้าปากซอยก่อนนะ
อืม
พี่เบนซ์หน้าพี่ไปโดนอะไรมาพี่
แล้วหน้ามึงไปโดนอะไรมาวะ
ก็น้องพัดอะดิไปโม้คือหนูว่าผมเป็นมวยอะผมยังไม่ทันพูดอะไรเลยมันก็ตูบเข้าหน้าผมอะพี่ช้ำแบบนี้เลย
กูก็เหมือนมึงนั่นแหละกูไม่ทันพูดอะไรเลยนี่ป้าบเขานี่ไฟดับเลยทีนี้
พี่เบนซ์ฉันขอยืมเงินหน่อยดิ
ยิงบ้ายิงบออะไรยิงอะไรนั่งหนาเนี่ยไม่ให้เว้ย
ก็เพื่อนฉันกำลังรีโนเวทบ้านอ่ะ ก็เลยมาขอยืมเงินฉันไปหมุนก่อน แต่ฉันไม่มีไง ก็เลยต้องขอยืมพี่อ่ะ
เพื่อนแก เพื่อนแกที่ยังโสดอยู่คนนั้นหรือเปล่า
ใช่
อ๋อดีเลยงั้นช่วยแนะนำให้พี่รู้จักหน่อยสิเดี๋ยวพี่จะให้ยืม
พี่รู้ไหมว่าเพื่อนฉันคนนี้รายจ่ายแต่ละเดือนเขาอะเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
แค่หมาตัวเดียวอ่ะก็เดือนละสองแสนแล้ว
สองแสนหมาตัวเดียวนี่นะสองแสน เออ แล้วหมาเขายังโสดอยู่ป่ะ
มีแต่หาว่าแสงเลเซอร์เลยวะ คนเขาพักผ่อนอยู่ไม่รู้ไง กลัวคนเขาไม่รู้เหรอว่ามึงมีรถอ่ะ มองอะไรวะ แน่จริงก็เข้ามาดิ คิดว่าพี่กูกับเพื่อนกูกลัวมึงเหรอ เข้ามาดิ แน่จริงก็เข้ามาเลย
No, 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 no.